เอาทุกคนนะครับผม วันนั้นจากเหตุการณ์ที่ใช้งานจริงนะครับ ก็ เรารู้สึกว่ามันมีปัญหาข้อบกพร่องเยอะนะครับ แล้วก็มันไม่ปลอดภัยในการทำงาน ก็เลยมานั่งคิดดูว่าจะทำแบบไหนนะครับ จากการทำงานวันนั้นเนี่ย ผมมองว่าฟันมันยาวไปแล้วเวลาจิ้มลงกับกำลังรถที่ดึงเนาะ มันก็เลยทำให้คนที่ประคองเหล็กตัวเนี้ย คาดตัวเนี้ยนะครับ ไม่สามารถที่จะรับแรงดึงของรถแล้วก็น้ำหนักของขุยมะพร้าวที่อยู่ข้างล่างได้นะครับ ก็ตัดสินใจมาเราจะทำฟันให้มันสั้นลง นะครับ แล้วก็ ทำด้ามจับอย่างดีด้านหลังนะครับสำหรับประคองเวลารถลาก เพื่อลดความเสี่ยงเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับ ผมทุกคนเอามาดูกันนะครับว่า จะออกมาเป็นยังไงนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ จากเดิมฟันจะยาวนะ สังเกตว่าเดิมฟันเขาจะยาวนะครับ แล้วก็ พอดึงปุ๊บเนี่ย ด้วยแรงรถแล้วก็ ด้วยฟันที่เขากินเยอะนะครับ มันก็ทำให้คนที่บังคับ คาดเนี่ยบังคับไม่ได้นะครับ เราก็มาเสริม มาเสริม เสริมใหม่ ให้มันแข็งแรงแล้วก็ตัดออกให้มันสั้นลงนะครับ นี่เป็นมิติใหม่ เดี๋ยวเราก็จะมาเหลา ฟันมันใหม่นะครับ นี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ มีมือจับอย่างดีเลย นะครับ ทีนี้เอาไว้บังคับคาดนะครับ ไม่ให้มันออกจาก ช่องที่เรากำหนด อืม ลูกน้องก็ชอบอกชอบใจเลยนะครับ ไงดีไหม เออ เสร็จนะครับผมทุกคนนะครับเดี๋ยวก็ กันสนิมหน่อยเนาะพ่น สีหน่อย นะครับเราต้อง พ่นกันสนิมหน่อย เอามือออก พ่นแรงไม่ได้ด้วย รถจอดอยู่สองฝั่งเลย อ่าเป็นไง สวยงาม เป็นไงถูกใจไหมทีนี้ เสร็จแล้วนะครับพ่นสี ตัดให้สั้นลงแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งเข้าไปนะครับ เนี่ยของแท้ ประสบการณ์นะครับเราเก็บไว้เพื่อ เรียนรู้เพื่อต่อยอด นะครับแล้วก็เพื่อแก้ไขปรับปรุงนะครับ มันต้องมีหนึ่งแหละถึงจะมีสองนะครับ ตามมานะครับทุกคน นะครับ